สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Ruthless Gamer นะครับผมนายแต่ในเกม Bad Boy ครับ Bad Boy ภาคสองนะครับ สร้างมาจากหนังครับ ใครถ้าใครจำกันได้ครับสำหรับเพลงนี้ Bad Boy Bad Boy What you gonna do What you gonna do when they come for you ครับ เป็นเพลงที่มาจากหนังเรื่องนี้นะครับผม สำหรับใคร ไม่เคยดูก็ช่างแม่
Let's get 'em.
งครับ
Teach these punks to screw with the T N T.
โอเคไม่ เป็นไรครับ เป็นหนังที่ดังมากและเก่ามากเลยครับ โอเค เราพร้อมแล้วครับ เราพร้อมลุยครับ Death in the Family ครับ ความตายในครอบครัวครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
Hey, I recognize this gang. They call themselves the Baby Demons.
อะไร แล้ว มาตรงนี้ทำไม กดเปิดประตูไงวะ เอ้า บัดดี้ อ๋อกดขวามันจะกระแทกเข้าไป
There they are.
อืม โอเค เรียบร้อยครับ อ่าไปกินเยี่ยวกันครับ กินเยี่ยว กินเยี่ยว มุดเยี่ยว ตัวนี้เปิด เปิดได้ปะวะ กด เปิด เปิดดิ เปิดไงอ่ะ ปั๊บปั๊บ โอเค ใส่หูฟังกัน อ๋อ กดชิปครับ ถีบ อะไรเนี่ย อ้าว อะไรไม่รู้ครับ ชิปถีบ โอเค ได้แล้วครับ ได้ปุ่ม นี่ก็เป็นคู่หูเราครับ วิลสมิธใช่ไหมที่แสดง อืม โอเค ไม่มีใครครับ เฮ้ย ห้องน้ำผู้หญิง ห้องน้ำผู้หญิง อะไรเนี่ย โอ้ มีกล่องปฐมพยาบาลในห้องน้ำผู้หญิง
Damn, I needed that.
อืม
Needed what? The first aid or the guys to shoot your cojones off in the first place?
ไม่มีอะไรเลยครับ ทางออกครับ โอ เค
Guess this is where they keep the rats to put in the burger.
ตรงนี้กดสเปซ อ๋อ ก็ cover ได้ cover ได้ เออ ตายแล้ว
Guess these are the bastards that did Jackson.
ไปตาย ซะ
Keep moving, amigo.
โอเคครับ ไปต่อเลยครับ
His partner's still alive in here, hopefully.
เปิดดีเออ อ๋อ ไม่มีวิ่งเนี่ย กดชิปมันจะเป็นการกิ้งนะครับ เปิด โอ้ยไปหนึ่งไปหนึ่ง อะไร เฮ้ย ผู้หญิง เฮ้ย ผู้หญิง อ้าว เอาแม่งตัดเป็นฉากมูวี่ อะไรวะ เอาผู้หญิงหายตัวไปเลยครับ นะครับ เฮ้ย ช็อตกันอ่ะ เยส
Who needs accuracy when you got a scattergun?
อ๋อ ตรงนี้ทางนี้ไปไม่ได้ครับเอามีดมา
That's it. I am totally leaving the country.
ใช้ไม่ได้วะ เอาไปหนึ่งครับ หูฟังแม่งจะหลุดอยู่ตลอดเลย โอเค ไอ้ตรงนี้มันไปไม่ได้ อ๋อ สงสัยมันต้องให้กลับมาทางเก่าใช่ไหม เปิด อืม โอเค เปิด มาดิ เฮ้ยทำไมมึงโดนช็อตกันนัดเดียวไม่ตายวะเฮ้ย มึงอื่นมาจากไหนเนี่ยอืม
Shooting fish in a
อืมตายแล้วเอาศพศพ
Incoming!
What the hell?
โดนยิงที่ศพว้าหายอ้าว อะไร ลงมาทำไมครับ ลงมาทำไมครับพี่ โอ้ยว้าว
Always do that goddamn shoot for
มาทำไม มาทำไม อะไรเรายิงอยู่นั่นแหละ ไอสัตว์ อืม
Looks like they gone into the arcade.
reload ครับ
Game on!
นี่อะไรเนี่ยทำไมมันเป็นแสงๆเงี้ยนะ โอเคไปครับทางไหน
You know, I could use some help from your lazy ass.
อ๋อไปทาง นี้ครับ
Hey!
อะไรแล้วโอ้ ยเก็บยาคูก่อน
Hey, quit shooting the shirt, man. This is expensive.
ยาคูจะทำอะไรวะ
Guess he's one of them new fashion cops, you know what I'm saying?
โอ้ เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม เอ้ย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  cover ก่อน
I'm gonna write your toe tag myself.
อืม
It's just gonna say,
โผล่มาตายฮะ
lose.
โอเค มึงยิงใครเนี่ย อ๋ออืมเอ้ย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 เดี๋ยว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  เฮ้ยตังอะไรวะอ๋อยิงเครื่องนี้แล้วได้ตังค์เหรอ reload แป๊บนึงโอ้ดูท่าท่า reload <laughs> ยิงเครื่องแล้วได้ตังค์ใช่ไหมเฮ้ยทำไมมึงยิงนัดเดียวไม่
Son of a bitch, who gave you permission to shoot me?
ตายวะ
Some people just don't got any manners.
สดบพีช อื ม headshot เว้ย เราต้องเน้น headshot ครับ เน้นช็อตหัวเฮ้ย เดี๋ยวเพื่อนจะยิงแล้วนะรอยนี้ครับรอยนี้โผล่มาครับ โผล่มาดิ เฮ้ยไม่ตายเออ เยี่ยม ไหนว่ายิงยิงยิงเครื่องนี้เราได้ตังค์อ่ะ
Huh?
ไหนเมนได้
Hey, I used to play this one when I was a kid.
เออ ได้ ตังค์เว้ย
Now what happened?
แต่ตังค์ไปทำอะไร
Not much.
กูก็ไม่รู้ครับ
You hop, you die.
กูไม่รู้กูยิงไว้ก่อนนะ
Genius.
ยิงแม่งยิงแม่ง เฮ้ย ตัวนี้มีอะไรเนี่ย โอ้เป็นหมื่นแล้วครับตอนนี้ อะไรแล้วฮะ
Hey!
อะไรแล้วฮะ
I told you not to fuck around.
เฮ้ยห้องน้ำผู้หญิง เฮ้ยพวกมึงมาทำอะไรห้องน้ำผู้หญิงเนี่ย พวกมึงมาทำอะไรฮะ ดูดิมันเอาใครมาล่อเปล่า เฮ้ยอะไรเนี่ย เอาไม่รู้ ครับ
You know what they say, if you can't beat 'em, blow 'em the fuck up.
อ๋อเป็น ระเบิดครับ ระเบิดกดอะไรใช้วะน่าจะกด G นะครับเดี๋ยวเราไว้ลองตรงอื่น โอเคห้องน้ำชายห้องน้ำชายน่าจะมีคนอยู่ อ้าวห้องน้ำชายไม่มีคนอยู่แต่ห้องน้ำหญิงไม่มีคนอยู่ครับ เปิดเออไปหนึ่งครับขอขยับหูฟังหน่อย โอเค อะไรเฮ้ย อยากรู้ เปิดเปิดดิ เปิดไป <laughs> อืม วิ่งเอาตังค์ก่อนโอ้ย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 โห
You know, getting shot really pisses me off.
โอ้ยโห
Try taking it out on him and not me.
แล้วมึง วิ่งไม่ มึงวิ่งไม่รอกูเลย นั่งทำไร มึงก็นั่งทำไรกดอะไรปาระเบิดวะ เฮ้ย ผมไม่รู้กดอะไรปาระเบิดนะครับ เอาแล้วเราเอาปืนสั้นมาใช้ทำไมเนี่ย อ๋อกด Q เพื่อสับปืนนะครับ ปืนที่เรามีอยู่
I can take them.
แล้วกดอะไรปาระเบิดมึงไม่สอนกูเลยอ่ะ เฮ้ยอืมเฮ้ยยาคูเอากระสุนได้ว่ะเมื่อกี้กูเห็นเป็นยาคูได้เหรอ แป๊บหนึ่งครับ Control Setup ครับ อ้าวมีแต่ Insert Y Exit ก็ไปแม่ง Continue ไปไหนวะ โอเคเราจะใช้ปืนสั้นกันครับ อะไรแล้ว เออ ต่อยซะ อ้าวอ๋อฉากมูวี่เบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ด เจ็ดเลยยอดครับโอเค มึงจะช้าไปไหนเนี่ย อืม total damage ได้หมื่นเจ็ดอ่ะ เฮ้ยมันมี evidence อะไรเนี่ยนะครับ โอ้ มันมีอะไรบ้าง New Mugshot ไปต่อไงอืม You want to save progress? Yes. Bad Boy สอง เกมเซฟ